ใช่ สวัสดีครับ ร้านเราชื่อร้านน้องชิต้านะครับผมก็คือของเราจะมีขายเป็นสังขยาอะโวคาโดเนาะ ก็คือ เราใช้ อ่าเป็นอะโวคาโดแปรรูป เอ่อผลิตภัณฑ์ของเราก็คือทุกอย่างอ่ะเป็นอะโวคาโดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คืออย่างเช่นสังขยาของเราตรงเนี้ย จะไม่ใส่แป้งเนาะก็คือเป็นเนื้ออะโวคาโดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม และของเราก็จะมีในส่วนของตัวนมสดอะโวคาโดนะครับ อันนี้ของเราก็ไม่ใส่น้ำตาลของเราใส่น้ำผึ้งแทนน้ำตาลเนาะ เพื่อความหวานที่เป็นธรรมชาติเนาะ
ลอยกระทงปีงานไหมครับ
อืม
ท่าเรือ
เออถ้า
แล้วขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้ของเราขายคนละยี่สิบบาทจ้าครับ ส่วนนี้ขายชุดละสามสิบห้าบาทสามชุดหนึ่งร้อยบาทเนาะ ครับผม
ขอบคุณครับ ต่อไปจะโทร
ปกติขายอยู่ที่บ้านใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ใช่ก็คือเราพยายามเอาอะโวคาโดที่มันมันสุกจัดอะมาแปรรูป ก็คือเราเราก็ช่วยกันคิดว่าจะแปรรูปเป็นอะไรดีที่มันจะเก็บไว้ได้นาน ใช่ก็พยายามที่ที่ใช้ใช้ใช้ของที่มีอยู่มาแปรรูปอะครับ
มาแค่สองจังหวะนี้เรานำทางซ้ายสีม่วงจังหวะนี้ใส่ขวายังเจอมาผ่า สีม่วงมาเอาที่ความตามมาไปลงนี้ทะเลทะเลทะเล